เราจะต้องเข้าใจตัวสิ่งประดิษฐ์ตัวนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีของลูกค้าก็เหมือนเราเป็นสะพานนะคะที่ช่วยลูกค้าให้สามารถเริ่มต้นจนถึงรับจดทะเบียนเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ
อ้อแอ้พรชนกค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่อ้อแอนะคะ พี่อ้อแอตอนนี้ทำงานอาชีพอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เป็นตัวแทนสิทธิบัตรค่ะก็ดูแลงานด้านสิทธิบัตรให้กับลูกค้าค่ะ
แล้วทำด้านนี้มานานหรือยังคะ กี่ปีแล้ว
ถ้าเป็นงานด้านนี้ก็ประมาณสิบปีแล้วค่ะ
นานมากค่ะ เอ่อ ถ้าเกิดเป็นชื่ออาชีพตัวแทนสิทธิบัตรอะค่ะ ถ้าไม่ได้ทำงานสาย ไอ พี เนาะ อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับคำนี้ว่ามันคืออะไร มีอาชีพนี้อยู่ด้วยหรอ อะไรเงี้ยค่ะ อยากให้พี่อ้อแอช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเรียนจบสายอะไรมา แล้วก็รู้จักอาชีพนี้ได้ยังไงค่ะ
จริงๆส่วนตัวนะคะก็จบสายวิศวะมานะคะแต่ว่าอดีตเนี่ยถ้าย้อนเวลาไปก็เหมือนมีโอกาสได้เข้าไปทำงานเกี่ยวกับนวัตกรรมค่ะก็เลยทำให้ได้รู้จักอาชีพนี้แต่ว่าก็จริงๆอาชีพนี้มันก็ไม่ได้เข้ามาง่ายๆอะนะคะเพราะว่าเราก็ต้องไปอบรมนะคะแล้วก็สอบขึ้นทะเบียนกับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ด้วยเหมือนกัน
อืม อ๋อ ต้องมีการสอบด้วยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเรียนจบสายกฎหมายมาโดยเฉพาะไหมคะ ถึงจะมาทำอาชีพนี้ได้ค่ะ
จริงๆมันไม่ได้มีข้อกำหนดขนาดนั้นนะคะจะจบวิทยาศาสตร์หรือจบวิศวะหรือว่ากฎหมายอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำงานตรงนี้ได้แต่ว่ามันก็จะมีเอ่อ requirement อยู่นิดหนึ่งนะคะที่เราจะต้องเข้าใจตัวสิ่งประดิษฐ์ตัวนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีของลูกค้าถึงจะช่วยงานลูกค้าได้
แล้วอาชีพนี้ค่ะ อาชีพตัวแทนสิทธิบัตรเนี่ย เวลาทำงานเราทำอะไรให้กับลูกค้าบ้างอะคะ
หลักๆแล้วนะคะเหมือนเราเป็นตัวกลางอะค่ะที่ช่วยลูกค้านะคะในการเตรียมคำขอรับสิทธิบัตรนะคะแล้วก็ร่างคำขอ filing คำขอนะคะรวมถึงการแก้ไขไปที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาค่ะก็เหมือนเราเป็นสะพานนะคะที่ช่วยลูกค้าให้สามารถเริ่มต้นจนถึงรับจดทะเบียนเลย